ร่างกายต้องเริ่มต้นด้วยการกินนะครับ เน้นในสุขภาพดี และที่สำคัญครับ ห้องเรียนดี โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ มีการจัดการเรียนการสอนในห้องพิเศษครับ ห้อง IEP ครับ Intensive English Program นะครับ สอนในรายวิชาทุกวิชาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยนะครับและนะครับมีการเรียนการสอนด้วยคุณครูชาวต่างชาตินะครับนำขบวนด้วย Big Inspire Become Big Career นะครับ ตามมาด้วยนะครับขบวนของนานาชาติครับ With the Power of Sport With the Power of Unite นะครับ So we share to the world นะครับ
มาด้วยขบวนน่าจะเป็นขบวนอาเซียนนะคะ ประเทศต่างๆ ที่ประเทศไทยเราร่วมในหนึ่งประเทศในอาเซียนนะคะ
และที่สำคัญครับขบวนทัพนักกีฬาคีตามวยไทย ฝึกสอนโดยคุณครูนะครับ หมวดวิชานะครับพละศึกษานะครับ
มีภูมิคุ้มกันดีค่ะ
ที่สำคัญต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
ปลอดยาเสพติดภัยร้ายใกล้ตัวนะคะ
ท่านรองครับที่เห็นยิ่งใหญ่อลังการยาวนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการอนุมาสมศรีนะครับ ไม่นะครับ
ไม่อะไรคะ
ไม่ร่วมประกวดขบวนพาเหรดนะครับนะฮะโรงเรียนบ้านกกค้อกกโพนะครับ ขอสละสิทธิ์ในการรับการประกวดขบวนพาเหรดครับ
ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพอีกรอบ
ยังไม่